สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับวันนี้กลับมาพบกับช่องร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลนะวันนี้ผมมีเมนูใหม่นะครับมานำเสนอเป็น กุ้งนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเป็นแบบผ่านะออกมาแบบนี้เลยครับอร่อยอร่อยแบบนี้เลยนะครับนี่พร้อมกับน้ำจิ้มซีฟู้ดนะครับเดี๋ยวเราจะมาดูว่ารสชาติเป็นยังไงอันนี้ผมบอกเลยนะว่าค่อนข้างนุ่มเลยฮะไม่แพ้แบบเผานะครับผมบอกเลยเดี๋ยวเรามาลองกันดีนี่เอาตัวเป้งๆมาเลยครับนี่แบบนี้เลยนะครับนี่เห็นไหมฮะ โอ้โหไซส์ก็ใหญ่นะดมดมก่อนดมก่อนดมก่อน โอ้หอมหอมสมุนไพรด้วยนะนี่ดูเนื้อเขาสิฮะ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันเลย เนื้อเขาก็นิ่มนะเห็นไหมเนี่ยดูสิ เด้งๆเลยนะนี่ โอ้โหน้ำจิ้มซีฟู้ดนี่ผมบอกเลย ข้นฮะ นุ่มนะ นุ่มๆเลยอ่ะเนี่ยเห็นไหม ที่สำคัญนะ ไม่ต้องแกะให้เลอะมือนะเรื่องแกะเป็นหน้าที่เรา ดูความฉ่ำ นะ อร่อย นี่มันกุ้ง ดูมันกุ้งเห็นไหม มันกุ้งนี่คืออยู่ตรงนี้เลยเนี่ย เบียร์ ผมบอกเลยนะเมนูนี้นะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆลูกค้าทุกท่านนะไม่ผิดหวังแน่นอน ความอร่อยนะผมการันตีเลยนะฮะแล้วอันนี้ของผมทำไม่มีการแบบเหม็นคาวนะไม่มีแน่นอนเลยอันนี้ผมเก็บเอาไว้ก่อนนะตรงนี้นะ ขออีกตัวนะผมจะ เปิดออกมาอย่างนี้เลยนี่ เอาแบบเถื่อนๆเลยนะ นี่แบบนี้เลย อันนี้ผม ภูมิใจนำเสนอนะเพราะว่าสำหรับลูกค้าที่ขี้เกียจแกะไม่อยากแกะกลัวมือเลอะนะ เมนูนี้ผมบอกเลยฮะตอบโจทย์เนี่ยออกมาแบบนี้เลย เห็นไหมฮะ นี่ผมจะกินแบบ บ้านๆนะอันนี้เราทำทานเองนะ นุ่ม อร่อยเลย บอกก่อนนะกุ้งร้านเราสดนะผมบอกเลย ดู มันอาจจะไม่เยอะไม่ฉ่ำนะแต่ผมบอกเลยว่า มันกุ้ง มีทุกตัว มากน้อยอีกเรื่อง อร่อย ก็นะฮะฝากไว้นิดนึงนะครับ กุ้งนึ่งน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบผ่านะครับลูกค้าสามารถสั่งผ่าน Grab LINE MAN ได้แล้ววันนี้ในช่องร้านขนมถ้วยลาวาบ้านคุณพลสำหรับวันนี้ขอตัวไป ซัดก่อนแล้วพบกันใหม่นะครับ